สี่ท่าสำหรับฝึกหัดในการว่ายน้ำ ท่าแรก ท่าฟรีสไตล์ ท่านี้ เมื่อคุณยื่นแขนไปด้านหน้าจนสุดแล้ว แขนของคุณต้องชิดกับหู ต่อจากนั้นให้คุณกดมือลง พร้อมกับโก่งแขน โดยการยกข้อศอก โดยที่แรงที่จะส่งตัวคุณนั้น จะต้องออกมาจากไหล่ ดันแขนท่อนล่างให้ผ่านไปใต้ลำตัว นิ้วทุกนิ้วเรียงชิดติดกัน ดันน้ำจนกระทั่งแขนของคุณตึงพอดี โดยมือของคุณจะผ่านไปถึงต้นขา ยกแขนขึ้นโดยงอข้อศอกแล้ววาดแขนมาด้านหน้า วางมือลง น้ำกดข้อศอกแล้วยืดแขนออกไป การใช้ท่าฟรีสไตล์ในการใช้ขาของท่าฟรีสไตล์ จะต้องเตะขาในลักษณะเตะสลับขึ้นไปลงซ้ายขวา โดยที่จะต้องส่งแรงเตะมาจากสะโพก ไม่ใช่เตะจากหัวเข่า โดยในการเตะขานั้น ข้อเท้าและหัวเข่าต้องมีความพลิ้วไม่เกร็ง ท่าที่สอง ท่ากรรเชียง เมื่อยืดแขนออกไปแล้ว แขนต้องชิดหู ไม่เอาหูไปชิด ให้พาแขนมาชิดหู กดแขนลงไปในน้ำ ที่สำคัญปล่อยไหล่ตามสบาย ถ้าคุณเกร็งไหล่ให้อยู่กับที่เอาไว้ จะกดแขนลงไปในน้ำไม่ได้ งอข้อศอกและตั้งมือพร้อมทั้งดันน้ำผ่านไปทางต้นขา ของคุณอย่างรวดเร็ว จังหวะสุดท้ายของการดันน้ำให้กดมือลงอย่างแรง จนแขนของคุณตึง เมื่อคุณยกแขนขึ้นมาจากน้ำ คุณต้องไม่งอข้อศอก และวางแขนไปด้านหลัง โดยไม่พาดน้ำ โดยการวางแขนนั้นให้คุณหันฝ่ามือเอานิ้วก้อยลงก่อน ท่าที่สาม ท่ากบ กดมือพร้อมๆกับการกวาดมือไปด้านข้าง โดยการกดมือและแขนลงนั้น ให้กดลงประมาณ สี่สิบห้า องศา เมื่อกวาดมือออกมาเลยช่วงไหล่ ให้เล็กน้อย ให้โก่งแขนโดยงอข้อศอกและยกข้อศอกให้สูงเอาไว้ พร้อมกับล็อกข้อศอกให้อยู่กับที่ คือไม่ลากข้อศอกออกไปด้านหลัง ตวัดมือทั้งสองข้างให้มาด้านหน้า ในลักษณะกระพุ่มมือ การตวัด ให้มาทั้งแขนท่อนล่าง ไม่ใช่ตวัดแค่ข้อมือ พร้อมทั้งให้หนีบศอกทั้งสองข้าง มาชิดกับลำตัวอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้ง ยื่นแขนออกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว ก้มหัว ส่งแรงจากไหล่ตามแขนไปด้วย คุณต้องยกข้อศอกให้สูงเสมอ ในขณะที่ดันน้ำ ท่าที่สี่ท่าผีเสื้อ เมื่อแขนคุณอยู่ข้างหน้า ให้กดมือลงไปพร้อมกับ กวาดออกไปด้านข้างเล็กน้อย งอข้อศอก พร้อมทั้งดันมือผ่านใต้ลำตัว ดันน้ำจนแขนผ่านบริเวณต้นขา ยกแขนขึ้น ให้ศอกและมือพ้นจากน้ำ วางแขนกลับไปด้านหน้า โดยให้แขน มีความกว้าง เท่าช่วงไหล่ เอาล่ะครับ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆถึงภาคทฤษฎีในการว่ายน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วการว่ายน้ำจะเน้นอาศัยภาคปฏิบัติ แต่ในภาคทฤษฎีก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การอ่านเพื่อความเข้าใจถึงท่วงท่า ก็ทำให้เรา ฝึกในภาคปฏิบัติได้คล่องแคล่วขึ้นเลยล่ะครับ วอร์มอัพ ก่อนว่ายน้ำสำคัญอย่างไร การวอร์มร่างกายก่อนลงสระถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะเป็นการอบอุ่นร่างกายไม่ให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บ เป็นการยืดกล้ามเนื้อ แต่ละส่วนให้ยืดหยุ่น และเพิ่มกล้ามเนื้อที่แข็งแรงให้กับร่างกาย หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับร่างกายของเราก็ได้ และป้องกันการบาดเจ็บ การเกิดตะคริวในสระว่ายน้ำ หรือในขณะที่กำลังเล่นน้ำ การวอร์มร่างกายนั้น ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยของแต่ละคน เช่นระยะเวลา ท่าทาง ความหนักเบา อุณหภูมิ เวลาของการวอร์มร่างกาย ควรอยู่ในช่วงระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของบุคคลและอายุ การวอร์มร่างกายอาจจะเริ่มจากวิ่งเหยาะๆและยืดกล้ามเนื้อในแต่ละส่วน โดยยืดค้างไว้ในแต่ละท่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที เพื่อให้กล้ามเนื้อมีอุณหภูมิสูงขึ้น และง่ายต่อการเพิ่มความยืดหยุ่น หนึ่ง การยืดกล้ามเนื้อน่อง สอง การยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง สาม การยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ได้เห็นความสำคัญของการวอร์มร่างกายก่อนลงสระแล้ว อีกอย่างที่สำคัญก็คือ การทำให้อุณหภูมิของร่างกายอบอุ่น เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับความบาดเจ็บ และเป็นตะคริวในสระ และก็อย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆให้เรียบร้อยก่อนลงสระนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ